สวัสดีครับเพื่อนๆ cha BB channel ครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ พร้อมกับมีมีดมาแบ่งปันเช่นเดิมนะครับ วันนี้มีมาทั้งหมดหกเล่มนะครับ เป็นมีดแคมป์สองเล่มนะครับ แล้วก็มีดพกเล็ก สามเล่ม แล้วก็มีดครัวหนึ่งเล่มนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ เอามาดูเล่มที่หนึ่งก่อนนะครับ เล่มที่หนึ่ง เป็นมีดพกเล็กนะครับ ขนาดห้านิ้วสามหุนนะครับ สันหนาก็ประมาณสามมิลครึ่งนะครับ ความกว้างก็จะอยู่ประมาณ หนึ่ง อ่า หนึ่งนิ้วสี่หุนนะครับ หนึ่งนิ้วสี่หุนเป็นมีดพกเล็กจากเหล็ก เอส ห้าศูนย์ สี่ นะครับ เอส ห้าศูนย์ สี่ ครับ เป็นมีดด้ามพูแท้งนะครับ ด้ามพูแท้งใส่พยุงให้เลยนะครับ เป็นมีดจิปาถะนะครับ มีดทำครัวได้นะครับ หรือเป็นมีดสำรองได้นะครับ ขนาดห้านิ้วนะครับ ทำแบบสวยงามนะครับ ชุดนี้ทำแบบสวยงามนะครับ มาพร้อมด้ามพยุงสวยๆเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ ไม่มีฝักนะครับ ไม่มีฝัก จากเหล็ก ห้าศูนย์สี่ นะครับ เป็นมีดสำรองนะครับ เป็นมีดพกเล็ก เป็นมีดครัวได้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปิดได้นะครับ ใครสนใจเล่มนี้ก็ จากเหล็ก เอส ห้าศูนย์ สี่ เช่นกันนะครับ ขนาดห้านิ้วสามหุนเช่นกันนะครับ มาพร้อมด้ามพยุงนะครับ เป็นแบบฟูลแท้งเช่นเดียวกันนะครับ เป็นแบบฟูลแท้งนะครับ สันก็จะอยู่ประมาณ สาม มิลครึ่งนะครับ สามมิลครึ่งนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาท เช่นเดียวกันนะครับ เล่มนี้นะครับ หนึ่งสองห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ เล่มที่สามนะครับ เป็นเหล็กใบผานนะครับ เป็นเหล็กใบผาน มาเป็น ใส่กาดนะครับ ใส่กาดมือให้นะครับ เป็นแบบทองเหลืองนะครับ กาดตัวนี้แพงนะครับ ผมซื้อมาสองร้อยกว่าบาท นะครับ มาพร้อมด้ามพยุงนะครับ ลายสวยเลยนะครับ เล่มนี้แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับขนาดห้านิ้วนะครับขนาดห้านิ้ว ความกว้างก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งจุด หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด ความยาว ห้าจุดสอง นิ้วนะครับ ห้าจุดสอง นิ้ว เล่มนี้ก็สวยงามเช่นเดียวกันนะครับเล่มนี้ก็สวยงามเช่นเดียวกันเป็นเหล็กใบผานนะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทไม่มีฝักนะครับเล่มนี้ไม่มีปลอกให้นะครับ ใครสนใจปิดได้เลยนะครับ มีเล่มมีมาเล่มเดียวนะครับมีมาเล่มเดียว ใส่ปลอกคอทองเหลืองสวยๆให้เลยนะครับ ส่วนเล่มที่สี่นะครับเป็นมีด แล่นะครับเป็นมีดแล่จากเหล็กแบริ่งนะครับหรือตลับลูกปืนนะครับ มาพร้อมฝักนะครับ ตัวนี้มาพร้อมฝัก ใส่ด้ามประดูนะครับ แล้วก็ เป็นฝักไม้สักทองนะครับ ใส่ฝักแล้วก็จะประมาณนี้นะครับจะประมาณนี้ เป็นเหล็กแบริ่งนะครับเป็นเหล็กตลับลูกปืนขนาด เดี๋ยววัดให้ดูเลยนะครับ ขนาดเก้านิ้วนะครับขนาดเก้านิ้ว ความกว้างก็จะอยู่ประมาณ สามจุดหนึ่ง นะครับสามนิ้ว สามนิ้วหนึ่งหุนนะครับ เอาไว้ทำครัวนะครับเล่มนี้ไว้ทำครัว จากเหล็กตลับลูกปืนสันหนาประมาณสามมิลครึ่งนะครับสามมิลครึ่งนะครับ เล่มนี้เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเล่มนี้เก้าร้อยห้าสิบบาท เอามาดูเล่มที่ห้านะครับเป็นมีด ทรงแคมป์นะครับเป็นมีดทรงแคมป์นะครับ ขนาดสิบเอ็ดนิ้วนะครับสันหนาหกมิลนะครับสันหนาหกมิลจากเหล็กแบริ่งเช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมด้ามพยุงสวยๆเลยชุดนี้นะครับ ใส่ปลอกคอเหล็กกลึงให้นะครับ เข้าป่าเข้าสวนตอบโจทย์นะครับเล่มนี้ จากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ ขนาดสิบเอ็ดนิ้วนะครับ สิบเอ็ดนิ้วสองหุนนะครับ ความกว้างก็จะอยู่ประมาณสองนิ้วนะครับสองนิ้ว สองนิ้วครับ ใครสนใจนะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เล่มนี้นะครับ ปกติใส่ ด้ามประดู่ให้นะครับ มาชุดนี้ทำสวยให้เลยนะครับทำสวยให้เลยใส่พยุงสวยๆให้นะครับ ปลอกคอเลตกลึงนะครับ มาพร้อมด้าม มาพร้อมด้ามพยุงฝักไม้สักนะครับ เล่มที่หกเล่มสุดท้ายนะครับเป็นเหล็กตลับลูกปืนเช่นเดียวกันนะครับเป็น ทรงมีดแคมป์นะครับ หรือซาบาต้านะครับ ซาบาต้าก็ได้นะครับ ความยาวอยู่ที่สิบสามนิ้วนะครับ สิบสามนิ้วนะครับความยาวสิบสามนิ้ว ความกว้าง อยู่ประมาณ สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง นะครับ สองจุดสอง สันหนาหกมิลนะครับ พร้อมด้ามพยุงนะครับลายสวยนะครับ ใส่ปลอกคอเลตกลึงให้นะครับเล่มนี้สิบสามนิ้ว ใครชอบใหญ่ๆหนักๆนะครับได้เลยนะครับเล่มนี้ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทพร้อมส่งนะครับมาพร้อมส่ง ตลับลูกปืนก็ขึ้นชื่อด้วยความแกร่งความเหนียวนะครับแล้วก็คมอยู่ได้นานนะครับ คมอยู่ได้นาน วันนี้มีมีมาแบ่งปันหกเล่มนะครับ มีมาแบ่งปันหกเล่มนะครับ เป็นมีดพก เล็กขนาดห้านิ้วสามเล่มนะครับ ใครสนใจปิดได้เลยนะครับเล่มแรกห้าร้อยห้าสิบ บาทหนึ่งกับสอง ห้าร้อยห้าสิบ บาทเล่มที่สามนะครับก็จะแพงขึ้นมาหน่อยเพราะว่า มันแพงที่กลั่นนะครับ แล้วก็ใส่ด้ามพยุงให้นะครับ เล่มนี้ห้านิ้วแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีดแล่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนมีดแคมป์สองเล่มนะครับ ห้ากับหก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทพร้อมส่งนะครับราคาพร้อมส่ง ใครสนใจปิดได้เลยนะครับ ผมก็ยังไม่มีปลายทางเช่นเดิมนะครับมีแบบโอนเท่านั้นนะครับ มีแบบโอนเท่านั้นใครสนใจก็ทักไลน์มาหรือโทรมาก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็มีมาประมาณนี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ